หัวใจเป็นสีชมพูในช่วง in love กันแบบสุดๆสำหรับคู่รักอย่างหนุ่มหน่อง ธนา และแฟนสาวแพรวา ณิชาภัทร เพราะหลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นั้น ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีโมเมนต์หวานๆออกมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดหนุ่มหน่องก็เล่นใหญ่จัดเซอร์ไพรส์ให้สาวแพรวาในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปี โดยการมอบของขวัญในกล่องใบใหญ่บิ๊กบึ้มที่เห็นแค่ขนาดก็คาดว่า เจ้าของวันเกิดคงจินตนาการไปล่วงหน้าสารพัดว่ามันคืออะไรหนอ แถมเฮียหน่องยังสกรีนรูปตลกๆของสาวแพรวาติดไว้ที่กล่อง เรียกเสียงหัวเราะอีกด้วย ซึ่งพอสาวเจ้าเปิดออกมาก็กลายเป็นรูปโป่งหลากสีที่เขียนข้อความ Happy Birthday ไว้ในนั้น พร้อมทั้งเค้กก้อนใหญ่ที่ตั้งใจสั่งมาให้เป็นพิเศษอีกด้วย พร้อมคำอวยพร เริ่มต้นขวบที่ 26 อย่างสดใส และขอให้สดชื่นเช่นนี้ในทุกๆวัน สุขสันต์วันเกิดครับ รูปสวยทุกรูปเลย ถึงจะไม่ได้มีมูลค่ามากมาย แต่ก็ชื่นใจ และมีค่าต่อคนรับ เห็นได้จากสีหน้าสุดปลื้มของเจ้าตัว ที่ยิ้มแก้มปริมีความสุขสุดๆ ต่อมาสาวแพรวาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับรูปนี้ว่า เนี่ยไม่ให้เช็ครูปก่อนเลย แต่ขอบคุณนะคะ เรียกรอยยิ้มจากแฟนๆ ที่ถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงจะถูกแกล้งจากการถ่ายรูป แต่ก็ดูน่ารักและอบอุ่นจริงๆ